นะว่าไม่ได้นะมีแค่ทุนสิบบาทอุ้ยป๊อกแปดนะป๊อกแปดสวยแล้ว
ไพ่แปด
สวยแล้วสวยเลยสวยบักคักโอ้โหในไง รอบนี้เจ้าหนึ่งแต้มไม่ได้กินจ้าโอ้โหเพราะว่าเราป๊อกแปดนะทุกคนนะเออ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาไวๆค่ะยี่สิบแล้วอุ้ย สงสารมีสิทธิ์ลุ้นเรียงนะเอ้ยเจ็ดจะเจ็ดแต้มก็อยู่เออเพราะว่าอยู่นอกดัน
เจ็ดแต้ม
สวยอีกแล้วนะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็รอบวงเหมือนกันนะโอ้โหคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสี่คนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้น้องพกทุนมาสิบบาทเท่านั้นเองนะทุกคนค่ะโอ้ยสิบบาทนี่จะไปปราบเซียนได้หรือไม่โอเคประเดิมเลยที่ห้องแรกก่อนแล้วกันค่ะทุกคนค่ะเกมนี้ก็คือเกมไพ่ป๊อกเด้งจะอยู่ที่ค่าย เอ็ม ที Poker นะทุกคนนะโอ้โหประเดิมด้วยสองบาทเลยโอ้ยสองบาทก็สองบาทก็แทงได้นะทุกคนนะโอ้โหแทงขั้นต่ำสองบาทค่ะอุ้ย หกแต้มไอ้
หกแต้ม
ไม้แรกก็โดนเจ้าแล้วนะทุกคนนะโอ้โหไม้แรกเจ้าเจ็ดเราหกนะโอ้ยประเดิมเปิดหัวได้โดนเจ้านะทุกคนนะอ่ะตอนนี้เหลือแปดบาทแล้วสีขอ สองบาทก่อนแล้วกันโอ้มาดูกันว่าสิบบาทนี้จะปราบเซียนได้ไหมอุ้ยป๊อกเก้าอุ้ยสวยเลยเอาแล้วไงโอ้โห
ไพ่เก้า
ไม้ที่สองก็สวยๆแล้วนะทุกคนนะโอ้โหป๊อกเก้าโอ้ชนะแบบใสๆเนาะเออกินเรียบค่ะทุกคนค่ะอุ้ย ข้างๆนี่ก็ straight นะเอ้ยสวยเหมือนกันเลยแต่เราสวยกว่ามาแน่ มาเลยมาเลย รอบนี้สี่ขอไปที่ห้าบาทแล้วกันค่ะทุกคนค่ะอุ้ย เจ็ดแต้มสองเด้งเจ็ดแต้มสองเด้งอยู่ค่ะทุกคนค่ะโอ้โหเกมนี้เล่นง่ายเล่นไวเล่นกับคนจริงไม่มี
เจ็ดแต้ม
เอ ไอ นะคะทุกคนค่ะโอ้ยแทงขั้นต่ำสองบาทเท่านั้นไม่ฟาดเรียบค่ะทุกคนค่ะเจ็ดแต้ม เห็นไหมทุนสิบบาทนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะโอ้มาปราบเซียนด้วยกันกับทุกคนค่ะโอ้ย ห้าบาทเลย ไหมห้าบาทเออคิดแล้วคิดอีกไงทุกคนค่ะโอ้ยห้าแต้มห้าแต้มจั่วค่ะจั่วต่อไม่รออุ้ยแปดหลัง
แปดแต้ม
สวยอีกแล้ว สวยอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้ยมาหน่อนๆทุกคนเนาะเออ สวยเลยอ่ะเปิดประเดิมตอนแรกก็คือสองบาทนะแล้วติดสี่ก็ไล่เอาทุกคนค่ะโอ้ยพอเรามีทุนเราก็ขยับขยายนะทุกคนเนาะโอ้ยไปกันต่อไปกันต่อรอบนี้สิบบาทกันทุกคนค่ะอืมเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มอยู่ ไม่เด้งก็อยู่แล้วนั่นไง
เจ็ดแต้ม
สวยเลยสวยอีกแล้วอ่ะทุกคนอุ้ยรอบนี้กินรอบวงเลยเจ้าแต้มเดียวอุ้ยสวยๆเลยโอ้ยเลิศเลิศเลิศชอบแล้วโอ้โหเอาแล้วไงอ่ะ อืมตอนนี้ก็ขยับมาคันนี้ก็หน่อยแล้วนะไปกันต่อ แต้มเดียวอีกแล้วแปดได้ไหมเจ็ดก็ดีจัวเลยแปดเจ็ดอุ้ยเก้ามาทำไมเนี่ยอืม
ศูนย์แต้ม
โอ้โหวาสนาเจ้าแต้มหนึ่งก็ยังได้กินเราอ่ะทุกคนโอ้โห ศูนย์แต้มจะไปสู้อะไรก็ได้ โอ้โห แต่ก็ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะว่าไม่ได้นะมีแค่ทุนสิบบาทอุ้ยป๊อกแปดนะป๊อกแปดสวยแล้ว
ไพ่แปด
สวยแล้วสวยเลยสวยบักคักโอ้โหในไง รอบนี้เจ้าหนึ่งแต้มไม่ได้กินจ้าโอ้โหเพราะว่าเราป๊อกแปดนะทุกคนนะเออ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาไวๆค่ะยี่สิบแล้วอุ้ย สงสารมีสิทธิ์ลุ้นเรียงนะเอ้ยเจ็ดจะเจ็ดแต้มก็อยู่เออเพราะว่าอยู่นอกดัน
เจ็ดแต้ม
สวยอีกแล้วนะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็รอบวงเหมือนกันนะโอ้โหเจ้าสามแต้มเอ้ยเราเจ็ดแต้ม รอบวงค่ะทุกคนค่ะโอ้โหเกมนี้ปัวปังเวอร์ เบาๆยี่สิบเบาๆ ค่อยๆไล่นะเออจั่วดิจุอื้อหือจั่วสองแต้ม
สองแต้ม
เจ้าเก้าหลังให้เขาไป รอบนี้ต้องให้เขาไปค่ะทุกคนค่ะยอมค่ะโอ้โห สู้ไม่ไหวเนาะเออ แต่ก็ไปต่อค่ะทุกคนค่ะยอมแค่ตาเดียวค่ะยับ รอบนี้เราไม่ยอมแล้วเก้าเก้าอุ้ย
ศูนย์แต้ม
เฮ้ย ติดต่อแล้วนะทุกคนนะโอ้สองตาติด กลับมาที่ ทุนเท่าเดิมแล้วนะทุกคนนะโอ้ยเพิ่มมาสองบาทเองทุกคนรอบนี้ก็เทหมดหน้าตักเลย โหเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มอยู่เลย ขอให้เจ้าหกแต้มห้าแต้มสองแต้มขอให้เจ้าหกแต้มห้าแต้มสองแต้ม
เจ็ดแต้ม
นั่นหกแต้มเป็นไงชนะ ชนะแบบใสๆค่ะเอ้ยไสยศาสตร์ต้องเข้าตอนนี้เราอ่ะโอ้โห กลับมาแล้วกลับมาแล้วค่ะทุกคนค่ะกลับมาแล้วสีกลับมาแล้วยี่สิบเหมือนเดิม สีอออินอุ้ย หกแต้มเหรอ หกแต้มอืมไม่ไม่เรียกละอยู่ดีกว่า เออหกแต้มสองเด้งอุ้ยชนะค่ะทุกคนค่ะได้เด้งนะทุกคนนี่ไงเดี๋ยวนะถ้าสีเรียกนะเนี่ยเห็นไหมแปดมันอยู่นี่นะโอ้โหแล้วสีเดียวกันด้วย
หกแต้ม
วาสนาดีนะไม่เรียกหกแต้มสองเด้งนี่กินกินสวยๆแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้ย อ่ะส่วนใครอยากลิ้มอยากลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆแล้วมาลิ้มมาลองกันนะคะทุกคนนะโอ้ย สองเลยสองสองห้าแต้มอ่ะห้าแต้มก็อยู่
ห้าแต้ม
โอ้ยวาสนา วาสนาไม่ถึง เกมนี้สีก็ชอบนะเพราะเล่นง่ายเล่นไวเล่นกับคนจริงไม่มีไอ้ทุกคนนะโอ้โหไปกันต่อไปกันต่อสองแต้มขอให้เจ้าหนึ่งแต้ม
สองแต้ม
ปังเจ้าศูนย์แต้มเรากินแบบสวยๆค่ะทุกคนค่ะสองแต้มก็ กินเจ้าได้นะเออสองแต้มก็กินเจ้าได้นะทุกคนค่ะไปไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะโอ้โหกำไรกำไรก็มาแบบนิ่มๆนะทุกคนนะยี่สิบเหมือนเดิม โอ้หกแต้มหกแต้ม ยังไงดีนะขอคิดก่อนเรียก อืมหกเหมือนเดิม
หกแต้ม
นั่นสวย โอ้ยสวยแบบติดๆเลยทุกคนเอ้ยตอนนี้ขยับเขยื้อนมานิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะโอ้ยมาไกลแล้วไปเรื่อยๆค่ะรอบนี้ขอห้าสิบเลย โอ้ย หนึ่งสองสาม ห้าแต้มห้าแต้มโอเคอ่ะ
ห้าแต้ม
เจ้าเจ้ายังห้าอีกเนาะ เออเจ้ายังห้าเจ้าห้าใช่ไหมเหมือนเดิม จะฟาดเจ้านะทุกคนนะโอ้ยสี่ก็ ไปกันต่อห้าเลย โอ้ยสองแต้มเหรอ มันเสียวๆไงก็ไม่รู้นะเออกี่แต้มอุ้ยห้าแต้มอ่ะห้าแต้มก็วาสนาอยู่เหมือนกันนั่นไงนั่นไงนั่นไงปิดจบเลยพอแล้วพอแล้วห้าแต้มก็สวยนะทุกคนนะเพราะว่าเจ้าแต้มเดียวนะทุกคนนะกินรอบวงไปเลยค่ะทุกคนค่ะโอ้ยเป็นไงล่ะโอ้ยครั้งแรกกับการปราบเซียนนะโอ้โหกับทุนสิบบาทตอนนี้กำไรก็
ห้าแต้ม
ร้อยเจ็ดบาทแล้วอุ้ยกำไรก็ ทบทวนก็กี่เท่านะแปดเก้าเท่าสิบเท่าแล้วทุกคนนะโอ้ยอะ มานะทุนสิบบาทกับห้องปราบเซียนเนี่ยเออห้องปราบเซียนแทงขั้นต่ำสองบาทเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะส่วนใครอยากลิ้มอยากลองจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆแล้วอยากให้สีทำทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ค่ะ